คืนอะ ช่วงท้ายไลฟ์สดอะตอนไลฟ์สดอะช่วงท้ายๆอะชาจะกัดแม่ใช่ไหม ฮะ ดูหน้าเขานะแม่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ถ้าตอนไลฟ์สดอะที่แม่มุ้ยตกใจคือแม่มุ้ยให้เขาสวัสดีแล้วเหมือนแบบว่าเขาเขาก็ตกใจแม่ก็ตกใจด้วยเสียงแม่ไงเขาหลับอยู่ใช่ไหมถ้าแม่แม่ที่ได้ดูเมื่อคืนน่ะก็คือเขาหลับอยู่ แล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาส่งมือขึ้นมาแม่ตกใจนะคะแต่ไม่ได้กัดแม่นะไม่ได้กัดแม่นะแต่เด็ดแต่นี่คือแม่คุยกับเขาดูจะขอโทษแล้ว ดูเขาจะขอโทษแล้วแม่เห็นไหมอันนี้แค่แม่แค่แม่มุ้ยเล่าให้แม่แม่ฟังนะเขาจะขอโทษแล้วคือเขาฟังรู้เรื่องนะแม่นะ ชาฟังแม่ก่อนเราคุยกันก่อน ให้แม่คุยก่อนชายังไม่ต้องคุยให้แม่คุยก่อน เมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนเนี้ย ชาจะกัดแม่เหรอครับ ฮะชาจะกัดแม่หรือเปล่า ฮะ หน้าตาเขาไม่มีการไม่มีแบบว่าดุร้ายเลยนะแม่นะ แต่เมื่อคืนเขาแบบเขาหลับอยู่ไงแล้วแม่แม่แบบเออแม่แม่แบบแต่แม่มุ้ยเข้าใจแหละแม่แม่เอ็นดูน้องเอ็นดูเขานะคะแล้วก็ชอบให้เขาคุยกับแม่นะคะ ใช่ไหมชาหันมา หันมานี่ อ่า เมื่อคืนชาจะกัดแม่เหรอ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อ่าเห็นไหมเสียงจะเบามากนะแม่นะ เมื่อคืนชาจะกัดแม่เหรอ ใช่ไหม ใช่ปะลูก เออเห็นไหมแม่แม่ แม่แม่เห็นยัง ดูทำหน้าทำตาดูดิ เออดูทางดูเฮียทำหน้าทำตาแม่แม่ดูดิอย่างนี้จะไม่ให้แม่มุ้ยแบบว่าเออเอ็นดูเขาได้ยังไงเนอะเขารู้ทุกอย่างนะเดี๋ยวแม่บอกเขาหันมานะหันมา ใช่ไหม เมื่อคืนจะกัดแม่ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมคราวหน้าอย่าทำแบบนี้แม่ตกใจ รู้นะคะรู้นะคะคราวหน้าอย่าทำแบบนี้แม่ตกใจ นะรู้เรื่องไหม อ่ารู้ อ่าโอเคแม่รักแม่รักชาชาลูก แม่รักชาชานะคราวหน้าอย่าทำแบบนี้นะลูกนะแม่ตกใจ แม่ตกใจแม่แม่ก็ตกใจดู เออรู้ลูกรู้คราวหน้าชาไม่ทำแล้วเนาะ เนาะลูกเนาะ เนี่ยพูดหูซ้ายทะลุหูขวาชาชา ดูหน้าเขา กินข้าวดีกว่าเนาะ โอเคไหม โอเคไหมกินข้าวดีกว่าโอเคไหมโอเคโอเครีบรีบ <laughs> หมาเอ้ยคราวหน้าชาไม่ทำแล้วครับดูหน้าก็สิ ชาวนะเขาเดี๋ยวคุยเดี๋ยวแม่คุยจะคุยกับเขานะ แม่ชอบคราวหน้าไม่ทำแล้วนะชาชาหันมา คราวหน้าไม่ทำแล้วนะนะโอเคโอเคลูกเก่งมากครับ รักที่สุดครับ